กฎแห่งกรรม เรื่อง เมตตาคือความร่มเย็น รสแห่งความเมตตา ชุ่มเย็นยิ่งนัก บทธรรมะโดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ผู้นับถือพระพุทธศาสนา พึงอบรมเมตตาให้ยิ่งขึ้นไป แม้ไม่สนใจที่จะอบรมเมตตาให้ยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับไม่สนใจในความสงบเย็นเป็นสุขของตนเอง ไม่สนใจที่จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีปัญญา ทั้งๆที่ย่อมรู้ว่าผู้มีปัญญานั้น เป็นที่ยกย่องสรรเสริญทุกที่ทุกกาลเวลา การอบรมเมตตาต้องใช้ความคิดเป็นกำลังสำคัญ ความคิดนั้นให้ใจอ่อนละมุนเพียงไรก็ทำได้ เช่นเดียวกับคิดให้ใจเราเร่าร้อนราวกับน้ำเดือดก็ทำได้ นั่นคือคิดให้เมตตาก็ได้ คิดให้โกรธแค้นก็ได้ เกลียดชังก็ได้ ท่านจึงสอนให้ระวังในความคิด ให้ใช้ความคิดให้ถูกต้อง ให้เป็นที่ชอบ ให้มีเมตตายิ่งขึ้น อุบายในการใช้ความคิดเพื่ออบรมเมตตา หลายๆคนใช้วิธีหลายๆวิธีในการอบรมเมตตา เช่นครูอาจารย์บางคน เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย จะทำความรู้สึกต่อลูกศิษย์ลูกหาเหล่านั้น เหมือนที่เป็นความรู้สึกต่อบุตรธิดาของตนเอง บางคนเมื่อเป็นครูแรกๆเริ่มอบรมความคิดนี้ใหม่ๆ ก็ย่อมไม่เป็นจริงจังเท่าไรนัก บุตรธิดาของตนก็ยังไม่เหมือนนักเรียนลูกศิษย์ นักเรียนก็ยังเป็นนักเรียน ลูกก็ยังเป็นลูก ที่มีความพิเศษแตกต่างกัน ความรักและความห่วงใยความเอื้ออาทรสอนสั่งไม่เสมอกัน แต่ครั้นเป็นครูอาจารย์นานๆเข้า และไม่เปลี่ยนใจที่จะมองลูกศิษย์ให้เหมือนกับเป็นลูกของตน ความรู้สึกก็มีความกลมกลืนลึกซึ้งขึ้นเป็นลำดับ จนใกล้จะเห็นลูกศิษย์เป็นลูกของตนได้จริงๆ ความรู้สึกนั้นแน่นอนเป็นความเมตตา เพราะความรู้สึกของมารดาบิดาต่อบุตรธิดาไม่ใช่อะไรอื่น แต่เป็นความเมตตาอันบริสุทธิ์แท้จริง เมตตาที่มีต่อเฉพาะบุตรธิดาของตน ย่อมจะคับแคบกว่าเมตตาที่แผ่ครอบคลุมไปถึงบุตรธิดาของผู้อื่น หรือลูกศิษย์ลูกหาของตนเอง นั่นเอง การอบรมเมตตาจะกระทำด้วยวิธีพยายามคิดดังกล่าวได้ ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์อบรมเมตตาด้วยความพยายามคิดว่า ลูกศิษย์ทุกคนนั้นคือบุตรธิดาที่รักของตนเอง นักเรียนก็อบรมเมตตาด้วยการพยายามคิดว่า ครูบาอาจารย์ก็คือมารดาบิดาที่มีความรักและความห่วงใยตนเองเช่นกัน และมีความหวังดีต่อตนอย่างจริงใจ การอบรมเมตตาก็เช่นเดียวกับการทำอะไรๆหลายๆอย่าง จะให้บังเกิดผลก็จะต้องทำแบบสม่ำเสมอ ทำติดต่อกันเป็นนิด แล้วก็จะบังเกิดผลขึ้นจริงได้ ความเมตตาที่บริสุทธิ์แท้จริง จะนำชัยชนะมาสู่ตนได้ เรื่องนี้มีเด็กหญิงน่ารักอายุแค่3 ขวบคนหนึ่งอบรมเมตตาให้เพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกับตนเอง ด้วยภาษาของเด็กเล็กๆและควรจะเป็นการอบรมจิตใจผู้ใหญ่ที่ได้รู้ได้ยินในเรื่องนี้ด้วย คือมีอยู่วันหนึ่งเมื่อเพื่อนตัวน้อยๆเท่ากัน กำลังที่จะบี้มดที่กำลังเดินอยู่กับพื้นดิน เด็กหญิงตัวเล็กอายุ3 ขวบนั้นเข้ามาห้ามทันที มีเหตุผลจากใจจริงของเธอที่จับใจผู้ใหญ่ที่ได้ฟังทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งว่า อย่าทำอย่าทำเดี๋ยวแม่มดกลับมาไม่เห็นลูกมดนะ แม้ใครทั้งหลายที่กำลังคิดจะทำลายชีวิตสัตว์ตัวน้อยๆหรือสัตว์ตัวใหญ่ๆหรือกระทั่งชีวิตมนุษย์ด้วยกัน ก็น่าจะนำเสียงห้ามของเด็กหญิงตัวน้อยๆนี้มาตักเตือนจิตใจของตนเองดูบ้าง ว่าอย่าทำอย่าทำเดี๋ยวแม่ปลาหาลูกปลาไม่พบ หรืออย่าทำเดี๋ยวลูกยุงร้องไห้คิดถึงแม่ยุง หรืออย่าทำเดี๋ยวลูกนกไม่มีแม่นก หรืออย่าทำเดี๋ยวไม่มีใครเลี้ยงลูกของเขา คำเตือนต่างๆเหล่านี้เป็นคำเตือนที่ตนเองควรจะมีอยู่ในจิตใจให้รู้สึกจริงจังดังที่คิดไว้หรือที่เปล่งวาจาออกมา ก็ย่อมเป็นการอบรมจิตใจอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายและน่าทำเสมอๆเมตตานั้นไม่จำเป็นที่ผู้ใหญ่จะเป็นฝ่ายสอนเด็กเสมอไปแม้เด็กก็สอนผู้ใหญ่ได้ทั้งๆที่เด็กไม่ได้รู้ว่ากำลังเป็นผู้สอนและเด็กก็ไม่รู้ว่าความคิดของตนนั้นเกิดแต่เมตตาที่บริสุทธิ์แท้จริง เมื่อมีใจพร้อมก็ยอมรับคำเตือนใจให้เมตตาได้ สำหรับผู้ใหญ่ที่ใจพร้อมจะรับคำเตือนใจให้เมตตา ยอมรับแม้เป็นคำเตือนของเด็กตัวเล็กๆตัวน้อยๆ ปฏิบัติให้เกิดผลในทันทีเช่น มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งมีพ่อกับลูกชายตัวน้อย คุณพ่อนะเป็นคนที่ชอบยิงนกตกปลามาก เดี๋ยวนี้ได้เลิกแล้วเลิกตั้งแต่วันที่ถือปืนไปเที่ยวยิงนกกับลูกชายตัวน้อยๆ พอยิงนกตกลงมาได้แล้วตัวหนึ่ง พ่อก็ได้สั่งให้ลูกชายวิ่งไปเก็บนกที่ตายตกถึงพื้นนั้น ตนเองคิดว่าลูกชายคงจะดีอกดีใจตื่นเต้นที่ได้นกมาตามประสาเด็กๆที่เห็นนกซึ่งกำลังบินอยู่กลางอากาศร่วงลงดินแต่กลับกันลูกชายกลับมีสีหน้าที่พิศวงงงงวยและสงสัยแล้วได้ถามคุณพ่อของเขาด้วยคำพูดซื่อๆว่าพ่อครับนกตัวนี้มันทำอะไรให้พ่อหรือครับพ่อจึงยิงมัน คำถามที่ซื่อแสนซื่อของเด็กชายตัวน้อยนี้ ที่ถือร่างไร้วิญญาณของนกอยู่ในกำมือ ทำให้คุณพ่อของเขานั้น ตั้งแต่วันนั้นมาไม่เคยยิงนกตกปลาอีกเลย นกปลาเหล่านั้นมันทำอะไรให้ นี่คือคำถามที่จะนำไปสู่ความมีเมตตาได้แน่นอน ใจที่เมตตาเป็นนิจมีผลงดงามแก่จิตใจอย่างยิ่ง เมื่อเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงทำลายชีวิตเสียหายมากมาย คงไม่มีใครที่ได้รู้ได้เห็น จะไม่สลดสังเวช ความรู้สึกนั้นก็คือเมตตาและกรุณาเกิดพร้อมกันขณะนั้น ทุกคนปรารถนาจะช่วยเพื่อให้ผู้ประสบเคราะห์กรรมต่างๆเหล่านั้นได้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ความรู้สึกในขณะนั้น น่าจะเป็นความรู้สึกที่งดงามจากใจจริงอย่างยิ่ง เป็นเมตตาที่แท้จริง เป็นความรู้สึกที่แม้เกิดขึ้นในจิตใจของทุกคน ต่อเพื่อนร่วมทุกข์ทั้งหลายให้สม่ำเสมอเป็นนิจ จะเป็นการอบรมใจให้มีเมตตาที่มีผลงดงามแก่จิตใจตนได้ ภัยอันน่าสะพรึงกลัวอาจเกิดได้ทุกเมื่อแก่ผู้ใดแก่ชีวิตใดก็ได้เช่นกัน ทุกชีวิตจึงควรได้รับความรู้สึกในเรื่องของความน่าสงสารหรือสลดสังเวชจากทุกคนทุกเวลาไม่ใช่เมื่อเกิดเหตุน่าสังเวชสยดสยองขึ้นแล้ว จึงจะสงสารกัน จึงจะสลดสังเวชกันอย่างนั้นก็อาจจะช้าเกินไปเสียแล้ว ความเย็นแห่งเมตตา ดับความร้อนของโลกใบนี้ได้ ทุกชีวิตทุกเวลา ตกอยู่ในสภาพที่ควรได้รับความเมตตา จึงควรพากันเมตตาให้กว้างขวางให้ทุกเวลานาที จะเป็นการถูกต้อง เป็นการอบรมเมตตาเพื่อให้ตนเองนั่นแหละ เป็นสุขก่อนใครทั้งหมด เมื่อเกิดแล้ว ทุกชีวิตมีทุกข์ติดมาพร้อมแล้วน่าสงสารทุกชีวิตเราก็น่าสงสารเขาก็น่าสงสาร น่าสงสารทุกเวลานาที พึงนึกถึงความจริงในข้อนี้และมีเมตตาต่อทุกชีวิตทุกเวลาเถิด ความร้อนจะคลายได้ด้วยอำนาจของความเย็นแห่งความเมตตา ทั้งความร้อนของเขาความร้อนของเราและความร้อนของโลกใบนี้ ความจริงที่ทุกชีวิตไม่ควรประมาท ไม่ใช่เป็นการสอนให้หัดคิดในแง่ร้าย ที่กล่าวว่าทุกชีวิตตกอยู่ในอันตรายที่น่าสยดสยองทุกเวลานาที อะไรจะเกิดแก่ใครก็ได้เมื่อใดก็ได้ ร้ายแรงเพียงใดก็ได้ แต่เป็นการบอกความจริงที่เราไม่ควรประมาท เหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ก็หาได้รู้กันล่วงหน้าไม่ ว่าจะเกิดเมื่อใด เกิดที่ไหนอย่างไรเกิดกับคนนั้นคนนี้เมื่อเห็นเช่นนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า ก็น่าจะเชื่อได้ว่า ทุกชีวิตอยู่ในอันตรายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด จึงมีเมตตาไว้ให้ทุกเวลาก็น่าจะถูกต้อง เป็นการอบรมเมตตาที่งดงามเป็นคุณประโยชน์ยิ่งนักแก่ตนเองและชาวโลก ผู้ที่นั่งไปในรถยนต์โดยเฉพาะที่ผู้ขับรถเร็วเคยเล่าว่าหัวใจจะหยุดเพราะความกลัวความเร็ว ขณะเดียวกันใจก็คอยแต่คิดว่า คงไม่รอดแน่ๆนั่นก็แสดงว่าความรู้สึกที่เป็นธรรมะไม่ประมาทว่าชีวิตจะเที่ยงเมื่อมีความหวาดกลัวขึ้นขณะนั่งอยู่ในรถยนต์ดังกล่าว จะเป็นความไม่ถูกต้องถ้าเพียงแต่กลัวเท่านั้น แล้วก็ใจหายใจคว่ำไม่เป็นสุขทั้งบางทียังจะคิดไม่ดีต่างๆนานาต่อผู้ขับรถอีกด้วย ที่ถูกนั้นเมื่อนึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิต เห็นความน่ากลัวอย่างยิ่งและความกลัวหนักหนา ก็อย่าหยุดเพียงแค่นั้นให้นึกถึงชีวิตอื่นๆทั้งหลาย ทุกชีวิตกลัวในความตายด้วยกันทั้งนั้นการไม่เบียดเบียนกันมีความเมตตาต่อกันจึงสมควรที่สุด ไม่ว่าเราหรือเขาต่างก็ล้วนต้องการความเมตตา เมื่อเกิดความกลัวอันตรายนักหนา ขณะนั่งรถยนต์ที่มีคนขับแบบไม่รู้จักความตาย เราก็อยากขอให้เขานั้นเห็นใจพวกเราที่ไปด้วย อย่าขับรถยนต์ให้น่ากลัวถึงเพียงนั้น ถ้าคนขับยังใจดีฟังเสียงคนขอร้องบ้างเราก็อาจจะสบายใจขึ้น ถ้าเป็นคนที่ขับรถที่ไม่ยอมฟังเสียงใครเลยไม่เห็นใจเลยว่ามันน่ากลัวนะ เราก็จะต้องแทบหัวใจหยุดเต้นกัน ต่อไปนานๆผู้ตกอยู่ในความทุกข์ทุกคน ต้องการผู้ที่เห็นใจต้องการผู้ที่มีเมตตา เช่นเดียวกับที่ผู้นั่งอยู่ในรถยนต์ขับเร็วๆต้องการให้คนขับรู้จักคิดถึงใจของผู้นั่งไปบ้าง ที่ต้องทุกข์ทรมานใจเพราะความกลัวนั้น ไม่ปรารถนาให้เป็นเช่นนั้น ทุกคนต้องการความเมตตาทั้งนั้นเราก็ต้องการเขาก็ต้องการ จึงไม่ควรจะเป็นผู้รับฝ่ายเดียวควรเป็นผู้ให้ด้วยและความให้อย่างสม่ำเสมอ คือมีเมตตาให้เสมอจนให้ไม่มีขอบเขตนั่นเอง คำว่าเมตตามีหน้าที่ใดความร่มเย็นก็มีหน้าที่นั้น ผู้มีเมตตาเป็นผู้มีความเย็นสำหรับเผื่อแผ่และผู้ยอมรับเมตตาก็จะได้รับความร่มเย็นไว้ด้วย ผู้มีเมตตาหรือผู้ให้เมตตาเป็นผู้เย็น เพราะไม่มุ่งร้ายผู้ใด มุ่งแต่ดี มีแต่ปรารถนาให้เป็นสุข เมื่อความไม่มุ่งร้ายมีอยู่ ความไม่ร้อนก็ย่อมมีอยู่เป็นธรรมดา ความปรารถนาด้วยจริงใจให้ผู้อื่นเป็นสุข ก็เท่ากับปรารถนาให้ตัวเองเป็นสุข จะให้ผลเป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองก่อน เช่นเดียวกับการมุ่งร้ายต่อผู้อื่น ก็จะให้ผลเป็นโทษแก่ตนเองก่อน จึงควรมีสติรู้ตัวว่า มีความมุ่งร้ายหรือปรารถนาดีให้ผู้อื่นมีสุขอย่างไร ถ้ารู้สึกว่ามีความไม่ปรารถนาดีเกิดขึ้นในจิตใจ ก็ให้พยายามทำความรู้ตัวที่ว่าความร้อนรนในใจขณะนั้นหาได้เกิดจากผู้อื่นไม่ แต่เกิดจากจิตใจของตนเองเท่านั้น และให้พยายามเชื่อว่า แม้ทำความรู้สึกไม่ปรารถนาดีให้ลดน้อยลงได้ ก็จะทำความเดือดร้อนภายในใจลดน้อยลงได้อีกด้วย ทำความปรารถนาไม่ดีหมดสิ้นได้ ก็จะทำความเดือดร้อนในใจที่เกิดแต่เหตุนี้ให้หมดสิ้นได้ด้วย ความปรารถนาไม่ดีจึงเป็นโทษแก่ตนเองก่อนที่จะมีโทษกับผู้อื่นนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ